กลางเดือนเมษานะครับพี่น้องอากาศร้อนคักร้อนแน่นะครับฝนทำท่าสิตกก็บ่ตกจักเทื่อพวกเราก็พากันนั่งซาเล้งนะครับผมออกหาอยู่หากินครับผมนี่แหละครับวิถีชีวิตอีสานบ้านเรานะครับผมสำหรับหมู่บ้านที่ผมอยู่นี่ก็อยู่ห่างไกลความเจริญแหน่จักหน่อยนะครับเติมน้ำมันก็ต้องใช้น้ำมันขวดนะครับผมฮอดหนองแล้วครับพี่น้องสำหรับอุปกรณ์ที่เราใช้สอนนี่บ้านผมก็สิเอิ้นว่าแยงเขียวนะครับพี่น้องแต่ว่ามันก็บ่ได้สีเขียวดอกครับมันอาจจะเป็นสีฟ้านะครับแต่เราพากันเอิ้นว่าแยงเขียวซื่อๆว่าซั้นเถาะครับผมก็คิดว่าจะสอนสาวเดียวให้มันแล้วโลดนะครับผมสอนระยะยาวนะสุดหนองนะขึ้นทีเดียวแล้วคิดว่านะครับผมนี่แหละครับฮอดหม้องขึ้นก็พากันลากขึ้นนะครับเซาหาบๆครับแต่ละคนผู้ดึงแยงนะครับผมเป็นจั่งใดน้อหมานอยู่บ่ครับผมมาเบิ่งกันได้บ่น้อพี่น้องครับนี่แหละลากขึ้นมาแล้วนะครับผมเราก็มาเก็บใส่กะละมังนะครับผมเพื่อสิเอาไปเลือกต่ออีกเทื่อหนึ่งอยู่บ้านนะครับผมเรียบร้อยไปเลยเด้อครับสั่นแล้ว